เอ้ยนึกชื่อก่อนมัน มันชื่อพลอยไอ้นี่ ไอ้นึกไม่ออกพลอยเลยนะ เดี๋ยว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 เรา search หาก่อนอุ้ยฉันฝันฉันฝันแบบอุ้ยฉันจำฉันจำได้หมดเลยนะเออ เดี๋ยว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 เราปิดไมค์ก่อน พลอยอะไรวะลืมชื่อละ อ่านี่ไง นี่พลอยสีนี้นี่ นี่อย่างนี้เลยนะ จริงๆเมื่อคืนนี้เราฝันเนี่ย เราฝันเห็นพลอยสีนี้กับสีนี้เนี่ยจริงๆ เมื่อเช้านี่เราฝันตอนเช้านี่เองนะ เออ เนี่ย เนี่ย แล้วก็สีนี้นี่ จริงๆเป็นเออฝันเป็นก้อนหินนะอู้ก้อนใหญ่มากเลยนะ พอเรามองไปเฮ้ยทำไมก้อนหินนี้ก้อนนั้นมันมันมันเป็นสีขาวอย่างเงี้ยก้อนใหญ่เลยนะ เออในฝันแล้วเราก็เลยไปบอก ไปบอกเออ เจ้าของเจ้าของพื้นที่เขานี่แหละแล้วเขาก็มานี่นะเขาเขาก็มาระเบิดเอาหินอันเนี้ยไปน่ะเออแล้วนี่เราก็เลยมาเดินดูกันนะกลับมาเดินดูกันนะ พอไปเดินเดินเดินไป เราถามคนที่เขาเห็นก่อนหน้านั้นน่ะเขาเห็นสีนี้ก่อนหน้าเรานะ คนหนึ่งเออเหมือนเหมือนเหมือนกับยายอุ๊บวิริยะเลยนะในฝันน่ะเราก็ถามเอ้ย คุณไปเดินยังไงคุณถึงไปเจอเขาบอกเขาไปเดินหาผักเออเขาไปหาผัก ตรงตรงริม ตรงริมเออภูเขานั่นน่ะ เออแล้วเขาก็ไปเจอนี่แหละเขาก็เลยไปบอกให้คนน่ะมาเจ้าของที่อ่ะเออเขาก็มาระเบิดเงี้ยเราก็เลยไปเดินเราก็เลยไปเดินไหนเดินยังไงเราก็ไปเดินลอดลอดลอดตรงขอบ เขาที่เขาเดินไปเจอเนี่ยนะ พลอยสีเนี่ย เราก็เดินเดินเดินไปอีกเดินไปนะเอ้ย แล้วเราไปเจอที่เขาระเบิดไปแล้วนะมันกระเด็นน่ะมันกระเด็นมาค้างอยู่บนต้นต้นคริสต์น่ะเออ ต้นคริสต์มาสอ่ะสูงสูงอ่ะเออเหมือนป่าสนน่ะนั่นแหละมันไปค้างอยู่บนนั้นไงเราไปเจอเอ้ยเป็นก้อนเนี่ยนี่เป็นก้อนอย่างนี้เลยนะเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้เลย เออ เป็นพลอยเราบอกอุ้ยนี่นี่นี่เราเจอเราเจอมันมันค้างอยู่บนนี้เนี่ยมันค้างอยู่บนกิ่งกิ่งไอ้ต้นสนเนี่ย เออในฝันเราฝันอย่างนั้นจริงๆนะ เออพลอยไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกพลอยอะไรนะพลอยของออสเตรเลียเนี่ย ไหนดูซิ นึกชื่อไม่ออก เมื่อก่อนเราตอนที่เราทำร้านขายของเก่ามันจะมีชื่อหมดเลยนะพลอยทุกอย่างเลย โอพานเห็นไหมบ้านเราเขาเรียกอะไรนะโอโอปอใช่ไหมใช่ใช่บ้านเราเขาเรียกโอปอนี่นี่เนี่ยเนี่ย โอพานเนี่ย บ้านเราจะเรียกโอปอนะไอพลอยพลอยสีเนี่ย ที่นี่เขาจะเรียก โอปานโอปานโอพาน โอพาน บ้านเราจะเรียกโอโอปอนะ เนี่ย ตาย นี่ฉันไม่เคยฝันอย่างนี้นะเมื่อคืนเมื่อเช้านี้ฉันฝัน ฝันเป็นสีนี้ไปเลยดูสิ เนี่ยจริงๆที่ในฝันนะมันมันเป็นสีนี้จริงๆนะ เมื่อเช้านี้เราฝันนะโอ๊ยฝันเป็นตุเป็นตะเลยนะแล้วอะไรอีกรู้ไหม <laughs> นี่ เนี่ยเราฝันเห็นเป็นพลอยสีอย่างนี้จริงๆโอ้นี่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดยูโรนะจ๊ะ อีอีเม็ดนี้ สิบสองจุดห้ากะรัต โอพาน โอพอ เออ แล้วจากนั้นเราฝันอะไรต่อรู้ไหม ฝันว่าที่นี่ ที่ร้านของลุงอ่ะ นี่แหละร้านกาแฟเนี่ยไม่รู้ร้านกาแฟหรือร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ที่ในฝันนะเมื่อเช้าเนี่ยในฝันนะ แล้วว่าแล้วไปกับคุณเสือเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย กับคุณเสือนี่แหละในฝันน่ะแล้วฝันเฮ้ยเราเดินไปตรงไหนวะ แล้วว่าเราเดินมาดูตรงร้านกันนะแล้วมันจะเป็นเป็นป่า มันจะเป็นเอ่อแถวแถวที่อ่ะที่ของคุณเหน่งอ่ะ ที่มันจะมีป่าเห็นไหมที่วันนั้นที่เราดูใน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 วิดีโออ่ะ ที่ของของยายหน่อยอ่ะ ด้านหลังอ่ะมันจะเป็นป่าใช่ไหมเออเป็นป่าเป็นป่าของของชาวบ้านหรือใครของใครก็ไม่รู้นะที่มันอยู่ติดกันน่ะนั่นแหละ แล้วก็เดินไปตรงนั้นน่ะ เดินไปแล้วก็บอกเฮ้ยเสือเสือเสือดูอะไรนี่ เราก็ มองไปข้างบนเนาะ มันเป็น มันเป็นยังไงอ่ะนี่มันเป็นรูปทรงอย่างนี้นะ คุณ ตายฉันฉันฝันอะไรเป็นตุเป็นตะไปก็มูได้ยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ฉันเห็นอะไร เห็น ยู เอฟ โอ จ้า เออ จริงๆ มันเป็นรูปทรงอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดู นี่ มันเป็นรูปทรงอย่างนี้เธอคุณ จริงๆนะ ที่ฉันฝันเมื่อคืนเมื่อเช้านี่นี่มันเป็นทรงอย่างนี้เลยนี่ นี่ เป็นทรงอย่างนี้นะคุณ เนี่ย เป็นทรงอย่างนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นทรงอย่างนี้นะ เนี่ย นี่เป็นทรงอย่างนี้จริงๆ เออ แล้วมันจะออกเป็นสีสีนะ เออ มีหลายสีเลยนะ แบบมีสีสีขาวสีส้มสี สีแดงสีดำสีอะไรน่ะมันจะปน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 กันเลยนะมันจะเป็นสีสีแบบเป็นช่วงๆของมันอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเป็นทรงอย่างนี้จริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเหมือนฝายนี่จริงๆเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนร่มอ่ะเหมือนก้านร่มอย่างเงี้ยเนี่ย เหมือนร่มอะไรอย่างนี้เลยนะทรงมันน่ะ ที่เราฝันเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย เราก็เรียกเสือบอกเสือเสือเสือมาดูนี่มาดูนี่ เสร็จแล้วรู้ไหมข้างล่างเนี่ยอีตรงเนี้ย เนี่ยอีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่มันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหลี่ยมๆอย่างงี้นะเป็นทรงอย่างเงี้ย ในฝันอ่ะเฮ้ย มันเป็นกล้องเออ มันเป็นกล้องนะเป็นเหมือนกล้องวงจรปิดนะ เออ เราก็บอกเฮ้ยดูดูดูเสือดูนี่มันเป็นเหมือนกล้อง ว่าเราก็ว่าอย่างนี้นะ เป็นเหมือนเป็นเหมือนโดรนอ่ะเหมือนโดรนอ่ะเออ เป็นเหมือนโดรนอ่ะที่มันบินมาแล้วแบบว่าไอเนี่ยอะไรนะ โดรนที่มันมีกล้องอ่ะ เออเป็นเหมือนโดรนอ่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีปีกบินนะมันไม่ใช่มีแบบเหมือนโดรนนะเพราะโดรนมันจะมีไอ้นี่นี่ใช่ไหมล่ะมันจะมีใบพัด อันนี้มันไม่มีใบพัดนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆเป็นทรงอย่างเงี้ย เออแต่มันก็เคลื่อนมันมันแล้วมันมันเคลื่อนตัวได้นะลอยไปมาขึ้นลงได้ด้วยนะเออเออมันก็ลอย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 ไปแล้วก็วนวนวนดูเรานะดูเรากับเสือสองคนเฮ้ยดูดูดูเห็นไหมเสือเราก็พูดนะนี่ดูดูมันมันมันมีกล้องดูด้วยนะมันมีกล้องมันถ่าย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 รูปเรามั้งเนี่ยว่าอย่างเงี้ยมันถ่ายวิดีโอเราหรือเปล่า แล้วเออเป็นเหมือนยานสำรวจอะ เป็นเหมือนยานสำรวจของ ของ ยู เอฟ โอ อย่างเงี้ยเออ ใช่ไหมเวลาที่ที่เอ่อที่อเมริกาหรือที่ไหนที่เขาจะส่งส่งยานไปไปสำรวจ ไปสำรวจเออดาวอังคารหรือว่าดาวดวงอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีกล้องใช่ไหมจะมีกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยเอาไว้ถ่ายเงี้ยเอ้ยเราก็ดูนะเราก็เรียกเสือเฮ้ยดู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 แล้วมันอยู่ตรงข้างป่านั่นแหละ ข้างป่าตรงตรง ตรงที่นาลุงอ่ะที่นาลุงพลอ่ะ อยู่ฝั่งโน้นอ่ะฝั่งตรงที่ของของคุณเหน่งที่เขาจัดเป็นล็อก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 เอาไว้ขาย นั่นน่ะนั่นน่ะอยู่ที่ตรงนั้นน่ะแถวแถวที่สวน ตรงที่ของยายหน่อยที่ไปซื้ออ่ะเพราะในฝันน่ะเราฝันตรงนั้นจริงๆนะเราบอกเฮ้ยเราไปเดินตรงนั้น แล้วเราก็มองไปข้างบนยอดไม้อะนะเราบอกเฮ้ยอะไรวะอย่างเงี้ยแล้วก็มองดูก็ก็เลยเรียกเสือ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 มาดูมาดูอะไรนี่ เฮ้ยพอพอมันเลื่อนพอมันเคลื่อนไปมาแค่นั้นแหละเราบอกนี่ไงนี่นี่เคยเห็นเธอเคยเห็นกับตาหรือยังเราว่าอย่างเงี้ยนี่ ยู เอฟ โอ จริงๆเสือเธอไอเสือเขาก็วิ่งมาดูนะ บอกเออจริงๆจริงๆอ่ะแล้วมันก็เลื่อนหายไปนะมันก็เลื่อนเลื่อน เลื่อนของมันไปนะมันหายหายไปแล้วก็ เราก็เดินมาที่ร้านกันนี่แหละ เดินมาที่ร้านของลุงเนี่ย แล้วเราก็ ในฝันน่ะที่ร้านของลุงเนี่ย จะมีจะมีคล้ายๆเอ่อหุ่น เหมือนหุ่นเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ หุ่นแบบว่าปูนขาวอ่ะเหมือนปูนขาวอย่างเงี้ยเนี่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 ยเหมือนนั่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจะเป็นเหมือนหุ่นอย่างนี้เนี่ยเป็นสีขาวอย่างเงี้ยที่ในร้านของลุงอ่ะ จะมีแบบว่า เป็นรูป คล้ายๆรูปเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เออชาลีเหมือนชาลีชิปเปอร์เออของฝรั่งอ่ะที่เป็นตัวตัวไอเนี้ยตลกตลกอ่ะเอออย่างนั้นน่ะในฝันอ่ะ จะเป็นหุ่นอย่างนั้น มีอยู่สามคน มีมีมีตัวโตตัวโตแล้วก็ตัว ตัวเด็ก ยืนแล้วก็อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะยืนอยู่คนเดียวอีกอีกมุมนึงจะมีสองสองคนในหุ่นนั้นน่ะนะเออแล้วเราก็มายืนอยู่ตรงนั้นแหละ อีตรงข้างๆหุ่นอีตัวเล็กอ่ะ เราก็คุยกับเสือบอกคุยกันเรื่องเมื่อกี้ที่ว่าเราเจอไอ้ ยู เอฟ โอ เมื่อกี้ที่มันที่มันที่ไปเจอข้างป่าตรงนั้นอ่ะ เราก็คุยกันนะเออเฮ้ย แล้วถ้าเราเจอ ตัวจริงมันจะทำยังไงวะเออถ้าเกิดเราเจอตัวมันจริงๆอ่ะ ตัวแบบเหมือนตัวคนอย่างเงี้ยเดินเดินอยู่เราจะทำยังไงวะ <laughs> เราก็เราก็คุยอย่างเงี้ยกับเสือนะในฝันอ่ะ แล้วเราก็เลยมอง <laughs> แล้วก็มองดูเฮ้ย นี่ มันเป็นตัวออกมาเดินจริงๆเออ ที่มันหลบอยู่ข้างหลังอ่ะมันหลบอยู่ข้างหลังไอ้หุ่นน่ะเออมันหลบอยู่ข้างหลังหุ่น หุ่นไอ้ชิปชาลีอ่ะเออมันเดินออกมา <laughs> มีสามตัว <laughs> เออ แล้วฝันนี้จริงๆนะเฮ้ยแล้วมันก็เดินเดินเดินแล้วมันก็เนี่ยแล้วไอ้จานเนี่ย แล้วไอ้ตัวจานเนี่ยมันก็ลอยมาอีกนะลอยมาข้างๆตรงร้านลุงอ่ะเออมันลอยมา แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นตัวตัวคนเนี่ยเหมือนตัวคนเนี่ยที่เดินได้เนี่ยมันเป็นตัวสีขาวอย่างนี้เลยนะนี่มันเป็นตัวสีขาวอย่างนี้เลยเออแล้วแล้วมันก็วิ่งเล่นกันน่ะเราก็บอกเฮ้ยดู <laughs> นี่เราก็เรียกเลยเราก็ถ่ายวิดีโอนะบอกเสือถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอไว้ <laughs> เออจริงๆ แล้วฝันอย่างนี้จริงๆนะเราบอกเฮ้ยแต่ให้เราไม่เคยฝันอย่างนี้เลยนะ <laughs> จริงๆแล้วเราก็ตื่นมาเนี่ยเราตื่นมาก็มานั่งดูคลิปย้อนหลังของลุงเมื่อกี้ แล้วก็เลยเอ้ย ขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์เลย <laughs> เราก็นั่งนึกตรงนั้นเอ้ยทำไมเราฝันอย่างนี้วะเราไม่เคยฝันอย่างนี้เลยนะเอ้ย ฝันว่าตรงนั้นเราเห็น ยู เอฟ โอ อ่ะ ตรง ตรงสวนสวนของคุณเหน่งอ่ะที่เขาจัดเป็นล็อกล็อกล็อกไว้อ่ะเป็นสิบล็อกตรงนั้นอ่ะ เออติดตรงที่ยายหน่อยอ่ะ ที่มีป่ามีป่ามีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่แถว ข้างๆตรงนั้นน่ะที่ยายหน่อยยายหน่อยเจ้าไปดูเลยนะ ที่ของเจ้าตรงนั้นน่ะค่อยฝันเห็น ยู เอฟ โอ ตรงนั้นจริงๆยายหน่อยพาพากินพาเที่ยวเจ้าไปดูนะ ค่อยฝันเห็นอย่างนี้จริงๆเมื่อเมื่อเช้านี่ <laughs> เออ <laughs> เอ้ยแล้วเขาฝันกลางวันอ่ะมันจะแม่นด้วยนะฝันตอนตอนสว่างอ่ะตอนสว่างแล้วอ่ะจริงๆฉันไม่เคยฝันอย่างนี้นะ <laughs> ฉันฝันอย่างนี้จริงๆเออในฝันฉันเรียกฉันเรียกเสือเนี่ยเสือมาดูเสือมาดูเธอเคยเห็นยัง ยู เอฟ โอ อ่ะเร็วๆมาดูมาดูนี่มันมีกล้องด้วยนะเสือมันมีกล้องนี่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 เนี่ยกล้องมันนั่นน่ะ อยู่ด้านล่างน่ะมันถ่ายพวกเราด้วยนะว่าอย่างเงี้ยเออจริงๆ <laughs> โอ้ยแล้วยิ่งพอเข้ามาในร้านเนี่ยเอ้ยมามาเห็นตัว สามตัวเลยนะตัวมันจะมีตัวโตตัวเด็กอย่างนี้เลยนะสามตัวมันวิ่งเล่นกันอยู่ตรงนั้นน่ะพอมันเห็นเราพวกมันมันก็วิ่งวิ่งวิ่งออกไปนะเราก็บอกเสือถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอไว้เราก็เรียกเสือถ่ายวิดีโอไว้เลยนะ เออ ได้ดูสิฉันฝันไปได้ยังไงอ่ะ <laughs> จริงๆนะเราฝันนี้จริงๆเมื่อเช้าเนี่ย บอกเออไม่เคยฝันอย่างนี้เลยนะฉันฝันไปได้ยังไงอ่ะ จะว่าดูหนังอยู่หรือว่าดู สารคดี ยู เอฟ โอ อะไรก็ไม่ได้ดูเราไม่ได้ดูนะเออ ไม่ได้ดูนานแล้วสมัยก่อนนะเราเราติดตามดูอยู่ เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ เนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ได้ดู พอดูแต่เนี่ย YouTube YouTube <laughs> หนองนา <laughs> ที่จำปาดง โอเคสอง